พวกแกเว้ยคือฉันจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง ไอ้เรื่องที่คลิปตลกตอนอยู่ในบ้านอะ แม่งไม่ตลกเลยชิบหาย แม่งไม่เคยตลกไม่มีคำว่าตลกแม้แต่คำเดียวแต่พอกูออกไปข้างนอกไปกินข้าวข้างนอกใช่ปะ แม่งตลกชิบหายกูกั้นไม่อยู่แล้วกูต้องกั้นใจที่สาธารณะไอ้เหี้ย มีครั้งหนึ่งเว้ย คือเราไปกิน ชบชชบชกับแม่ใช่ปะ แล้วมันเป็นโต๊ะโต๊ะแบบ โต๊ะแบบอะไรอ่ะจะเรียกว่ายังไงเนี่ยเคาน์เตอร์อ่ะ อ๋อรู้แล้วมันเรียกโต๊ะแบบบาร์ แล้วคือ กินไปกินมากูเปิดกูเปิดรีวไอจีไอ้เหี้ยเปิดมาคลิปแรกอีสัส โคตรเหี้ยมันต้องกั้นขำแบบกั้นฮึบฮึบแล้วเรากั้นขำแบบกั้นขำเหมือนแบบว่า กุมหน้า กุมหน้าแล้วก้มหน้าแล้วมันดูแปลกๆมันเหมือนป่วยอ่ะพี่พนักงานเดินมาเห็นพี่พนักงานเดินมาเห็นถามว่า ให้ช่วยอะไรไหมคะ ตอนนั้นตกใจตกใจเราแค่กั้นขำมาแล้วเราก็ไม่กล้าบอกเราก็ส่ายหน้าไปเฉยๆใช่ไหมแล้วเขาก็เดินเดินไปเขาก็จะงงอ่ะอีเหี้ยเป็นไรวะ